อนันต์ศิลป์เนี่ยตอบปิดท้ายนะครับ คุณสุรินทร์ พี หนึ่งห้า เราสามารถถอนหรือเปลี่ยนคนค้ำประกันได้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นทำมาแล้วฟ้องอยู่หรืออะไรก็แล้ว แต่จะถอนคนค้ำประกัน จะถอนการเป็นคนค้ำประกันได้ไหมอ่ะตรงนี้ให้คุณ
แยกครับ
อนันต์ศิลป์ตอบนิดหนึ่ง
ถ้ากรณีที่ครับขณะที่สัญญายังเกิดขึ้นนะครับ ผมมองอีกครับว่าก่อนผิดนัดชำระ
ครับ
ยังยังชำระก็อยู่ตามปกตินะครับ การค้ำประกันนี่ครับเป็นนิติกรรมอย่าเรียกว่าสองฝ่ายเลยนะครับเป็นนิติกรรมสามฝ่าย
อืม
ทั้งผู้ประกอบการทั้งสถาบันการเงินทั้งผู้เช่าซื้อหรือลูกหนี้และผู้ค้ำเพราะฉะนั้นการที่คนหนึ่งคนใดจะเสนอเงื่อนไขบอกว่าผมขอถอนค้ำประกันถอนไม่ได้ครับต้องได้รับความยินยอมจากผู้ผู้เป็นเจ้าหนี้ก่อน
อืม เจ้าหนี้เลยตัวตัวสำคัญเลยนะ
ถูกต้องครับหากเจ้าหนี้ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมครับผมยกตัวอย่างครับสมมุติว่าเอ่อนายดำ
<laughs> ครับ อ่า ครับ
ไปไปกู้นายแดงไปค้ำ
ครับ
ปรากฏว่านายแดงคนค้ำประกันเนี่ยเป็นผู้จัดการสาขาเป็นผู้จัดการแบงค์
อ่า
ไปค้ำประกันให้แบงค์โอเคถูกไหมครับ
ครับ
วันดีคืนแดงเดียวผมผมไม่ค้ำแล้วนะ
อ่า
แล้วถามว่าเอาคนค้ำมาเปลี่ยนใหม่คนค้ำปรากฏว่าไม่ใช่ผู้จัดการสาขาแต่เป็นเสมียน
ครับ ครับ
ผู้คนที่เป็นเจ้าของไฟแนนซ์หรือคนที่เป็นให้สินเชื่อเขาก็ไม่ให้ถูกไหมครับถูกไหมครับ
โอ้ไม่เอาเกิดเกิดเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นผมบังคับไม่ได้
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นโดยหลักครับการเปลี่ยนผู้ค้ำประกันนะครับผู้ค้ำประกันมักจะต้องมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับคนเดิม
ครับ ครับ
นั่นคือโดยหลักทั่วๆไปนะครับนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็ต้องมองภาพแต่ว่าต้องได้ความยินยอมจากสถาบันการเงินก่อน
อืม ครับ ทราบครับ อืม
นะครับ
ครับ
จะทำหนังสือส่งมาว่าข้าพเจ้าตามที่ข้าพเจ้าได้ค้ำประกันไว้ข้าพเจ้าขอถอนค้ำประกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
ไม่มีผลครับ
ครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับจะได้เชิญคุณอนันต์ศิลป์มาร่วมรายการบ่อยๆนะฮะจะได้ตอบทั้งเรื่องสัญญา
นะครับ